มาตรวจหวยลาวงวดล่าสุดกันนะครับ ตรวจหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้จะออกเลขไหน และนามสัตว์อะไรกันบ้าง เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มกันที่เลขห้าตัวกันก่อนเลยครับ เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สามสองศูนย์แปดห้า สามสองศูนย์แปดห้า เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข สองศูนย์แปดห้า สองศูนย์แปดห้า เลขสามตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้า เลขสองตัวได้แก่หมายเลข แปดห้า แปดห้า เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขห้า เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขห้า เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสามแปดเม่น หมายเลขหนึ่งสองม้า หมายเลขหนึ่งแปดแมวป่า หมายเลขสามแปดเม่น หมายเลขหนึ่งสองม้า หมายเลขหนึ่งแปดแมวป่า เรามาทวนตรวจหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบนะครับ เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สามสองศูนย์แปดห้า สามสองศูนย์แปดห้า เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข สองศูนย์แปดห้า สองศูนย์แปดห้า เลขสามตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้า เลขสองตัวได้แก่หมายเลข แปดห้า แปดห้า เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขห้า เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขห้า เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสามแปดเม่น หมายเลขหนึ่งสองม้า หมายเลขหนึ่งแปดแมวป่า หมายเลขสามแปดเม่น หมายเลขหนึ่งสองม้า หมายเลขหนึ่งแปดแมวป่า
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ